สวัสดีครับผมลิงคอมเมดี้ครับ ในทุกวันที่ผมต้องทำงาน ไม่ว่าจะงานแสดงหรือว่างานเพื่อสังคม ผมไม่เคยรู้สึกเหนื่อยเลยครับ เพราะผมดื่มผลิตภัณฑ์ DFD ทุกวันจนถึงวันนี้ ผมรู้สึกว่าผมมั่นใจในการทำงาน ว่าสุขภาพร่างกาย พร้อมอีกครั้งหนึ่ง การงานการ ไปงานเพื่อสังคมได้อย่างสบายครับ อยากแข็งแรงเหมือนผม ดื่มผลิตภัณฑ์
แม่ โอ้ย โอ้ย โอ้ ตังไข่นี้ ถูกหวยถูกหวย
ตรงหน้ากูด้วยดิ มาจุดหน้ากูด้วย
ถูกหวย
ยังก็รางวัลที่หนึ่งนะ
แม่